ดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับ ได้เวลาเวลาสาปูสาปลาแล้วพี่น้อง จักสิมีปลาหรือบ่ดอก มีแต่น้ำ ปีนี้มันแล้งแห้งพี่น้อง น้ำหอบ่ไหลหอบ่ลวง มีสมบ่ละปลาบาน <laughs> มาเด้อมากินต้มปลาน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นปลาอหย่างบุ มันสิเป็นตา มีปลาได้อยู่ได้กินย้อนบ่นี่ ปลาบ่น้อ น้ำเขาบ่คุณย้อนโอ้ยเนาะ หกก็หก เออ แต่ว่ากันเฮ็ดอีหยังหรอก เลาะหาหม่องเป็นตามีปลากันน่ะมันสิมีบ่ อืม ห่วยมันเป็นตามีงูแต่ฮะนี่ โอ้ยเนาะพี่น้องมีแต่แม่แมงน้ำ สิบ่มันมีแต่แต่ปลาเฉียงแก็บหน่อยนั่นบ่ หกก็หก น้ำเขาบ่คุ้นย้อน สิมีปลาอีหยัง เห็นบ่อนจอบเจ็บจอบเจ็บเสียมปลาจีเดือดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะชีวิตชาวไร่ชาวนาหาอยู่หากินตามประสีประสา พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำมา สมัยแต่กี้บ่อึดเด้พี่น้องแม่นหนองน้อยๆส่ำนี้ก็ได้ ได้คักอยู่เด้ได้ปลาก็ได้ซุมื้อนี้บ่มีหยังเลย เป็นนำสภาพอากาศ มันแห้งมันแล้ง ฝนบ่มาแต่หัวปี มาลาลา มาเทื่อเดียวแล้วเลย ปลาก็จักสิมาแต่ไสมาพื้นมาแผ่มาพันก็ได้เนาะ นกปากห่างก็เก็บกินเบิดยามน้ำขอนน้ำแห้งมาก็ได้ เดี๋ยวเห็นฮอดที่ดินน้ำ ที่มีปลามาแต่สาย สิได้ค่าน้ำมันบ่ล่ะนี่ <laughs> อันนี้จังสูบอยู่สูงสูง บ่ได้ย้ายเคียง ไปอยู่หั่นบ่ เอาเลาะเบิ่งพี่น้องใกล้แล้วล่ะอีกจัก ชั่วโมงหนึ่งสิบกบ่น้ำ สิได้ลุยขี้ตมบ่ <laughs> ตั้งแต่สมัยเหิงบ่พี่น้อง บ่ได้สาปลาจักเที่ย ย้อนบ่ได้อยู่บ้าน พูดแล้วสภาพท้องไร่ท้องนาก็ได้แห้งแล้งอยู่จั่งซี้ล่ะ เพราะเพิ่นปลูกผักปลูกมีก็มี เฮ็ดไปเด้อผู้ใดก็ได้ เฮ็ดก็บ่ได้กินโอ้ย ไฟก็บ่ได้เอาลงมาบัดนี้ มาเผาหญ้าไว้ สิได้ย่างขึ้นเมียอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง มันรกโพด ไฟมาจูด หญ้าเพิ่นเฮ้ย มันได้ลงไปก็คายเบิดตัวสิบูป่าหญ้าลงไป บ่ได้เอาเคียง ตัดหญ้ามาตัดหญ้าก่อนติ คือจั่งใด โอ้ <laughs> ถังไว้แต่มาใส่ปลา <laughs> โอ้ย ย่างเลาะไปแล้วก็ส่ำนั้นล่ะส่ำเห็นนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใด เนี่ยเอาไฟก่อน อ้าว มาแล้วก็ได้ เอ้ยลูกชายลงอาบน้ำแล้ว <laughs> ชายลงอาบน้ำแล้วเย็นว่าหนาวติบู โอ้ ลูกสาว คุณทองเงิน <laughs> ทองทองแดง อาบน้ำบ่ เงินอาบน้ำบ่อาบน้ำนี่บ่ บ่หนาวติบู เฮ้ยต้องบูบ่หนาวน่ะ โอ้ คือกล้าลงอาบน้ำทั้งเทียวะ <laughs> นั่งเบิ่งหยังน้อสาวนี่ แต่ว่าก็เห็นแลนอยู่ดิพี่น้องอ้อมอยู่ สิมีแน่ดอกพอได้ปนอยู่ แต่สิบ่โตใหญ่ หญ้าก็หกหก ฮอดไสแล้วน้ำบัดนี้ น้ำเข้าคิงซั่นบ่โอ้ยน้ำบ่เข้าคิง <laughs> อาบน้ำจังได๋น้ำบ่ถือบ่เปียกฮอดทางใน เฮ้อผู้ น้ำบ่เปียกฮอดหลัง น้ำบ่ซึมเข้าขนเลยติลูกโอ้ยเนาะลูกเอ้ยเฮ็ดโตนชาติเด้ลงอาบน้ำพะนะพี่น้องเปียกแต่ขน ข้างนอกข้างในน้ำบ่ทันเข้าซ้ำ มันมีความรู้สึกอบอุ่นหรือว่าเย็น กายอยู่ที่ผู้ ตาสัตว์เนาะพี่น้อง ไปใส่กับน้ำเฝ้าน้ำแหน ไปแล้วขี้คร้าน บ่ทันโดนก็แล่นหาทางเข้าเมียบ้าน เข้าบ้านเข้าซองแล้ว เอาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับคอยติดตามต่อไปขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกท่านที่เข้ามาเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับคนสร้างงานศิลป์ลำเพลิน OFFiCiAL สอสุขุมนี่ล่ะวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเพิ่นเปิดลำออนไลน์ นำศิลปินหลายๆวงมาร่วมกัน กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง จังไดก็มาให้แรงเชียร์แรงใจเพิ่นกันแล้วกันนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับบางส่วนก็ไปบางส่วนก็บ่ได้ไปดอก เพิ่นสิเอิ้นผู้ใดก็แล้วแต่เพิ่นนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์สวัสดีครับร่ำรวยสุขสุขคน